กดละ สวัสดีพี่น้องสวัสดีผู้สุขทุกคน มาพบกับบ่าวเอื้อ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้ชินกับการเปลี่ยนชื่อช่องเนาะ เอื้อบ่าวลาว เอื้อบ่าวลาวสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเปลี่ยนชื่อช่องแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็หลังจากที่ไปงานแต่งแล้วก็ลงไปวัดลงไปอ่าตกแต่งอ่าไฟ แล้วก็ ลงไปหายาทานจันทร์แล้วกลับมาเฮือนแล้วก็ว่าสิผูกผ้าอยู่เฮือนเฮือนเจนาวเนาะเพราะว่าเขาเจ้าฮื้อออกจากงานแต่งเพราะว่าเต็นท์น่ะมันล่มแล้วเขาเจ้าฮื้อไปเปลี่ยนไปที่ใหม่เขาเจ้าก็เลย เหลือ เอ่อชิ้นส่วนไว้ให้
แล้วเล่นอิหยังโทรศัพท์
ก็เลยว่าสิเอามามัดอยู่บ้านเจนาวต่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าวันที่
กดออกในโทรศัพท์
มื้ออื่นก็ยี่สิบเจ็ดมื้อฮื้อก็เป็นงานแล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เรา เราแปด งานสูบ สูบดิบแล้วพวกเนี้ย
อืม คือว่าเฮาก็เริ่ม ตกแต่งได้มื้อนี้มื้ออื่นก็คือว่าเป็นการ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปมื้อขออนุญาตขึ้นก่อนเด้อพี่น้องไป ไปไปตากล้องให้เนาะวันนี้เนาะ
พูดดิ
เว้าดีกว่า
เอานิ้วครับ
ฮะ ไปไปตากล้องให้นะ
อันนิว
นิวสบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีปะลุง
อืมบ่เคยเฮ็ดหยัง
ถ้าถ่ายดีด้วยนะเออ
บ่เคยเฮ็ดหยัง
เออสิมาทุ่ง
กำลังสิมา
ทางนี้ย้อนแสงนี่ลงไปทางนู้นนะย้อนแสงลงไปทางนู้นนะเออ นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ห้องโล่งแล้วตากล้องเลย
เออตากล้องก็เก่งจังเลย
แล้วก็ นั่งให้แม่ทั้งขา เดี๋ยวตอนนี้
ฮะ
คุณจะลากกระจายมันเอาเมื่อคืนมานี่ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ
จับกีบใช่ทบไปทบมา ไม่กีบเหมือนหน้านางเนี่ยเออนั่นแหละแค่นิ้วเดียวดิสอดแล้วก็เออยกนิ้วขึ้นแค่นั้นเนี่ย
มันบอก
เอามาจับ
บ่เปลี่ยนละ กินข้าวจับเมื่อคืนจับงามแต่
เอาบ่ดิเออ
เบิร์ดโอ้
เออ
อาหารเบิร์ดแต่ได้
คิดว่าสิได้อยู่
อาหาร
สักนี้แหละเอ้า
อ่ะเต้าก็อยู่ในนี้
ตั้งขาบ่เออ
ได้นะ
ตั้งขาบ่
ได้ได้ได้ตั้งขาก็ได้
อุ้ยเมื่อยไปแล้วก็ตั้งขาไปอยู่
ตื้อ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 
นิ้วเมื่อยแล้ว
ไม่นิ้วเมื่อยละ
คนเดียวเมื่อยคนเดียว
ยันบ่เห็นหน้าดอก
แม่น
เมื่อย
เออเอาไปบนนี้ได้ไหมนี่
ลมพัดได้คุณจรัญ
เหรองั้นเอาล่างๆเนาะ ต้องเงียบให้มาละ แงบ ไปไปต้องใช้
กดออกก่อนก็ได้พี่
ฮะ
กดออกก่อนกดปุ่มแดงออกก่อน
เพื่อกดหยุดกับหยุดสต็อป เอา
นั่นน่ะบอก
เนี่ยนั่นละ
อืมนั่นนั่น จับผ่าให้แด
เลือแต่ผ่าแล้วมาถึง
กระดานเอ้ย จับข้าวให้หน่อย งานนี้คุณกรันเกิดไอเดีย
งานนี้ไม่ได้ตังค์นี่ งานนี้งานเจ้าของเอง มัดให้งามๆนะ
อะไรนะ
เอาหย่อนเยอะๆเลยหย่อนให้เป็นระยะสวยๆ
เจ้าเอามานี่สิงามบ่ขอไปสิงามกว่าจ้ะ
เพิ่งไหนไปไหน
ส่งมาพี่
พูดยาวเลยบอก
เออ
ผมว่ามันสีบางเลยพี่เว้ย
นะ
ผมว่ามันจะได้บางหมด
ไม่บางหรอก
เพราะว่าเอามานี่ก่อนนี่ พอแรงเข้ามาปุ๊บคนก็จะเห็นลงนั้นลมมันจะกระเติบเยอะนะผมว่า คือจะเอาไปนู่นเลยเอื้อ
โอ้ยเรื่องเยอะ
เนาะ
ยังไงก็เอาเถอะ
มานี่แรงก็
เปิดหน้าวันนี้จ้อยเขามากินเชย
กินก่อนกินก่อนมันเป็นยางยาวยังผ้ายางยาว
นี่นี่มาเลยอยู่พี่ลูก
กินก่อนกินก่อน
อ้อย
ฮะ
ยังเยอะ
บอก
ยังอีกยาวกินก่อนเถอะไม่เป็นไร กินก่อนกินก่อน ช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะเอื้อมช่วยคนเดียว
จะได้กันได้จับขาที่ชื่อเนาะ
แมนแมน
บ้าตาลวดกันอยู่
เดี๋ยวปะ
เอาต่อก่อนนะไม่กี่ก็ออกก่อนก็ได้เด้อ
เพราะมันลงลุ่มอยู่แล้ว
ได้แบบว่าได้ขา
บอมันมันอยู่หลังพอดีเลยพี่ด้วย
บางเอาไปดีก่อนก็ได้
บ่
บอมียังวันนั้นแหละโทรลังต่อด้วย
อุ้ยเห็นกับของหายาก ถือว่าติดไว้นะไม่เป็นไร
เออ ถอดออกมันจะหายเด้อจะบอกให้
น้ำข้าวปุ้นนั้นเจ๊คำดิแซ่บกันนะ
แยกทางบอก
จะลั่น
เออเมื่อวานนี่ฮะ
มาดู ดูคนเฮ็ดดิ
เฮายังไม่ได้กินเลยยังเยอะ
อืมสวยรู้ท่าย
เดี๋ยวสุดท้ายเขาเมียนไว้แหละ
หรอ
เอาปะ
บ่
บอกบอก
นึกว่าแบ่งไว้อยู่เฮือนน้ำนะ
มีแล้วแบ่งไว้ได้นี่นะ
หรอ
อืม
อันอันนี้ไม่ต้องดอกใหญ่ก็เดี๋ยวไปดอกใหญ่สามดอกมันเอา
รู้
บ่ได้แบ่งว่าง่ายครับแบ่งมาจากพูดละ
เดี๋ยว
สอง
คุณจะลั่นลงไปย่านที่ได้หาซื้อดอกไม้เบื่ออยู่แล้วก็เห็นงานอีบ้านก็สั่งต่อ
สองหนึ่ง ใช่
อ๋อ สั่งมาแล้วหกไม้เราไปประดับพระหมดเลย
ในหกไม้ประดับผ้าเบิดแล้ว
หกหกพุ่มใหญ่ๆเลย
มึงก็เอาอ้อยกัน
ได้
ฮะ
ได้
ใช่
ว่างตลอด
ว่างครับ
เมื่อโตได้คนหนึ่งคนขับรถ
นั่นแหละ
เออ
เจ๊เนาอีกคนหนึ่งเจ๊เนาบอก
อืม
ขาดจะน่าก็ได้ได้
เออ
อาจจะนำบ่ได้
คนขับรถ
คนจับรถเด้
แล้วผูกกับงามด้วยนะเลย
อืมได้อยู่ได้
แต่เมื่อวานลมมันแรง
งามกว่าเฮาผูกอีกเฮาผูกยังบ่ได้งามตรงสี่ละ
ลมมันแห้งเห็นบ่มันมันบ่มันบ่ได้น้ำลมนี่แหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นบ่ผูกเนี่ยข้างในเฮือนเฮ้ย
เอา ไอ้เหือ
อ้อย
งามงามซองมึงแล้ว
มันพอนั้นเธอยังพอได้เนี่ย
แม่นบ่
งาม
เออ
คืออยู่ค่ะ มันลง
มันคันมันบ่ลมดอกหว่า
เอาให้จักร้อย
มันยังไม่รู้
ยังไม่ได้ไปเก็บผ้าเลยวะเขาคงยังไม่ให้บอก
เออ
ต้องไปเก็บผ้าเลยหรือเปล่า
มันไหนไปเก็บผ้าพุ่นแหละ
เอาผ่ามาชื่อแช่แช่อีกสองพัน ของเขา
เอาเท่าละ
เออของเขานะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ตั้งเป็นฉากกันสองพันนะฉากขาวๆกันออกมาเนี่ยสองพัน
อยู่
เช่า
อยู่กับตัวติดบ่อย
ฮะ
อยู่กับใครติด
เฮาติด
เนี่ยแหละเอื้อเนี่ยติด
อยู่กับเอื้อติดอีก
ดอกไม้นะเขาเจ้าจัดเองพอดีเขาไปแล้วเขาเจ้าจัดแล้ว
โอ้ยเขาเรียนมาให้ว่าว่าเขาเฮ็ดช่อยกับเท่าไหร่บ่ได้ของเขา
บ่จักอันเขาบ่ เป็นมือบ่
มาตั้งมาควรกับมัน
สามหมื่น
รับมือ
อะไรอ่ะ
แล้วพี่มึงจัด
เออตอนนั้นที่ข้ามคือโรงงานเนี่ย จ้างมาสามหมื่น
จ้างมาก็ตั้งแบบนี้ โอ้โห
คนบริเรียนเนาะ
ตั้งอย่าง
ดอกไม้จะเก็บจุบเก็บจุบได้
อันนี้เราก็บริเรียนเรียนใส่ความชำนาญหรือว่า
แม่นเรียนบ่เรียนแต่คนมันมักละเอียดมันก็งาม
แมนถ้าคนมากจริงๆเหรอ
คนมันมากว่าง่ายซะ
อ่า
คนเรียนมาบ่มากก็ซ้ำนั่นแหละ
คนมาก
อ่าเรียนมาผมมา
ก็ทิ้ง คนบ่เรียนนั่นแหละคือคัก
จะทำให้มันได้อยู่
ฮะ
ยังไม่ได้อยู่
ได้อยู่นะตลบมานี่เอาเอานี่ดอกหนึ่งมาย่อนท้องช้างนี่ดอกหนึ่ง
นะ
นี่ตรงนี้
ไปลง
ไม่อยาก
ดอกแรก
ดอกแรกแหกหมานสีเดียวก็อย่างนี้เนี่ย
เนาะ
เออมันไม่ได้สีมันไม่ได้สีสลับ
ดูไม่ค่อยสวยเนาะ โอ้ยชอบชอบชอบ
เวลาเก็บเด้เจ้า
ชมพู่กับงาม
ฮะ
งามชมพู่กับงาม
นั่นน่ะเอานั่นดอกนึงเนี่ยตรงนี้ดอกหนึ่ง
ดอกแรกโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งดอกสอง อ่าพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันพอคร่าวๆนะพี่น้อง หน้าบ้านเจแนวคร่าวๆนะพี่น้อง ฮึบแต่ว่าตรงกลางยังบ่เสร็จพี่น้องเดี๋ยวเบอร์ก็จะขึ้นไปอ่าทำผีเสื้อกันพี่น้อง ว่าสิขึ้นทำผีเสื้อพี่น้องแต่ว่า เราบ่มีเข็มกัดเดี๋ยวมื้ออื่นซะก่อนบ่เอื้อสิมากลัดเนาะพี่น้องเนาะเอามาบ่เอื้อออกไปทางด้านหน้าซะก่อนนะพี่น้อง ยังอีกสีส้มพี่น้องเพิ่นว่าให้ผูกอีกเนาะอ้อยสู้ๆเฮา
สู้
<laughs> ต่อด้วยข้างนอกพี่น้องมาอ้อย คือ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 สิอ่า
หนาว
คือสิได้อีดอกว่านะพี่น้องเนาะ ฮึบ ขออนุญาต ดอกแรก ต้องลอง อ่ะอ้อยพี่เดี๋ยวผูกแต่ว่าไม่พูดจะลั่นนะ
ลงไว้ วิ่งไงเลย มาระวังรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถระวัง มา จัด
ข้างในนี่ข้างนอก เออตัวม่วนขาเขาข้างใน
ยา
แจ้งขึ้นน้อยหนึง ก็บ่อนมีไฟมันก็แจ้งอยู่ได้แหละ
เอ้ยหนาวสับเมื่อคืนน่ะนะ เออเมื่อคืนนี่ไปนะหนาวหนาวแต่แต่
เร็วๆเร็วๆบ่ต้องเร็วมาหากล้อง เร่งเร่งเร่งลมสิพัดไปแล้วนี่
เอาเพียงเสียง
โอ้ยเฮ็ดปุ๊บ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 เลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บันไดปลิวเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยันผ่านข้ามบันไดปีนเพียง น้อยโยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเอาขึ้นน้ำกันเนาะ
เออ เพิ่มน้ำหนัก
ตรงๆเลย
มันส่งยากแล้วมันลมแฮงมันเบิ่งหมดเลย
เพิ่งบอก
ทำบุญบัดใดลมบัดนั้น
สมโพธินี่ติสิไปนั่งบนคืน อุ้ย โอ้โหเด้อ
ลำบากก็ต้องทน
อากาศจะตั้งคน
ต้องทน
ทำบุญมันต้อง
ต้องมีอุปสรรค
ไม่
โอ้ย เรา ไอ้เราได้โล อะไร
เอา
อ้าวไม่เปลี่ยนอะไปกินข้าว
สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วพี่น้อง
งานใดงานนั่น เอาอ่าน้องเนาะเป็นการโซ่ไปในโต อ่า
โซ่หยังโซ่ซีมือว่ะ
น้อย น้อย
พอแล้วเที่ยวพอได้ค่าขนมเนาะ
เนาะเพื่อว่าเฮ้ย ค่าขนม บ่ได้บัตรเติมเงินก็ว่า
ตายแล้ว ไปแล้ว
กระยามัน
เติมเงิน
เอาข้องขึ้นอีกข้องขึ้นอีก ลากดินได้นะ
สีนี่สีหยัง ป่อเบิ่งยัง ผ้าสบาย
มันเหลื่อมเนาะ
ผ้าสบาย
เหลื่อมดีได้
คันว่าอัน ลาว
มา กลางคืนมันคือตอบไพ่ดีแท้เอื้อ
บอกกล้วยตานี่กับบ่แม่น
ฮะ
ตอบไพ่ดีได้ สีมันน่ะ
เหลือ
มันเหลื่อมดีได้ตัดชุดตึกป้าคัก
คน
เดี๋ยวสิกล้าได้บ่
กะ
อะไร
อืม
อยู่นี่ สอง
กะ
สองไม้พ่อบ่
คันตัดเสื้อก็ต้องสาบทางในแล้ว เพราะว่ามัน
มันบาง
แถม
มันแหมคันยามร้อน คันยามหนาวก็สิหนาว
เห็นได้
เย็นเย็นโอ้เนาะ อันทุ่งน่ะก็ตอบเหลื่อมระยิบระยับ
สองสี่หกอ้อเหลืออีกอันหนึ่ง
เอาจักอันล่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบ
ถ้าล่มแล้วก็เป็นหวัด ขี้มูกน้อยย่อย
ปีนมาตั้งแต่พูดพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่าย
จนแล้ว
เสร็จแล้ว เพราะว่า
บ่มีผู้ชาย
บ่มีถ่ายให้บ่มีผู้ใดไปตัดกล้อง
ตากล้องก็เฮ็ดกินอยู่เรือนครัวเนาะพี่น้อง
ตากล้องเฮ็ดกินตากล้องมาแต่สวน
ตากล้องก็ไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวมาแต่สวรรค์ พู้บ่เอื้อเพิ่นเฮ็ด รอบเรือนเลยพี่น้อง ทางในพร้อม ทางในสีชมพู
ใช่ เอาว่า ของผาเฮามีแบบบ้านนอกบ้านนอกนิดนึงนะพี่น้องเนาะ
บ้านนอกบ่ <laughs>
บอกกระทบคนชื่อ
แต่มันนอกมันก็เหลื่อมงามเลยล่ะ สีแบบนี้แหล้วมันคล้ายๆยาคู
อ้าวคนเราจะบวชพระเนอะเราก็ต้องบอกเขารู้ว่าตัวจะบวชพระนะไม่ได้แต่ง
แม่น
เหลือ
เรื่องไปต่ออยู่แต่ก็คือสิกินข้าวน้ำก็
พอแล้ว มันหนาวพอมัน
ไปเขากินข้าวก่อนเด็กน้อยสิอั่นเหยียบผ้าขาวเฮาเฮ้ย
มาสิไหวเนี่ยใด
พี่น้องขอพักเบรกกินข้าวก่อนแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งทางหน้านิดนึง อันนี้เป็นมุมหน้าบ้านเด้อพี่น้องเนาะสีส้ม ทางในเป็นสีชมพู ชมพูพริ้ง นะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางด้านนี้ จะเป็นยังไงเอ่ย แต่ว่าก็จะมืดเนาะ เห็นบ่ อืมงามอยู่ได้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืมอืมได้เรื่องได้เรื่องเรื่อง คืออยู่คืออยู่คืออยู่ จะตอบแสงไฟนิดนึง พิบพับพิบพับ ขออนุญาตเพิ่มแสงอีกนิดนึงนี่ อยู่หน้าบ้านเจ๊นาวประมาณนี้นะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นทุ่ง เพีย นี่เป็นผา ผาตัวนี้ เห็นปะ เดี๋ยวประมาณนี้เนาะเหลืออีกสองดอก ที่เราจะอ่ามัดอีกพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวพักเบรกกินข้าวก่อน อันนี้ไปทางในสีชมพู เพ ชมพูพริ้งนะพี่น้อง เดี๋ยว กินข้าวกันก่อน เข้ามาในเฮือนก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหวันนี้ได้ยังกินข้าวแลง นิว อาหารทะเล
จะนั้นแล้วไปล้างมือ
อาหารทะเล สุดยอดสุดยอดมาลอยมา น้องแต้ม
สบายดี
โอ๊ย
สบายดีพี่น้องมาขากันน้ำกันแต่ใจเฮิง
สบาย สบายดีปะลุงยังนี่
สบายดีป่ะลุงีสบายดีป่ะลุง
สบายด
อืมกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะ
เราเป็นพี่อะ
<laughs> มามามาพี่น้องกินข้าวแล้วก็ยังสิบ่ทันได้พากันเมือดอกพี่น้อง จัดเครื่อง
ยังสิมัดต่ออยู่
อ่าตอนนี้อีกมาต่อแล้วก็
อย่าไปอย่าไป
มาต่อแล้วก็จัดเครื่องพวกอ่าเกี่ยวกับของบวชเนาะแล้วก็พวกพระพวกอิหยังพี่น้องเนี่ย นี่เป็นมีดที่เราเข้าพิธีมื้อวานนี่ นี่นี่มีดที่เราไปเข้าพิธีมื้อวานนะพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้
นี่
ง
โอ้ โอเคพี่น้องไปกินข้าวนำกันไป พี่น้องกินข้าวแลงนำกัน กินยำกุ้งแล้วก็อิหยังเนี่ย
ยำกุ้งกุ้งแชบ๊วยครับ
หืม เขาเอิ้นอบกุ้ง แต่อันนี้ซั่วไก่บ่
พวกไก่ควันน้ำจ้าง
ฮะ
แม่นบ่
แม่
ห้องพ่อแล้วได้มาตัวนึง
ให้ได้กินเพอเอ้า ลอยกินลูก
ตัวน้ำพันเย็นเลยแล้วเท่านั้นไปอ่ะ
ไต้ขวัญไม่ใช่แตงเลยนะ
แม่นบ่
แม่น จับมัดจับมัดรัดคอโยนตุ๊บ
อืม
เพิ่นเห็น
เออเมื่อวานนี่นะ
เมื่อวาน
บ้าน
จับมัดมัดขา อืมอืมอืมเสียงอยู่ นี่ก็มัดผ้าอยู่ลงมาลง
นี่เออเออ
อืมอืมกระทิงไปไง
ตายแล้ว
ยังแม่นจักโต
แล้วน้ำยางรัดคอนะ
โอ้
เออ
มันเห็นกับมันเหรอ
รัดห้าตัวเลยเรา
จมอยู่ในกระชุ่มทุกอารมณ์
อืม
คือคือ
อืออืออืออย่างนั้น ถามเอื้อเลยเอื้อบอกจะว่าจะว่า
ถ้ามันอยู่ที่เป็นยกคือค่ะ
เจ้าไปเห็นพี่คิ้วเจ้าแห้ง
เป็นอย่าง รอตับดิบเลยบอก
บ่แล้ว
บวชเลย ตับดิบตับดิบตับหวาน
บ่ได้รอบตับดิบแล้ว จะจะฆ่า
อ๋อ
อืมเอาไปดูมัน
ไม่รู้ ดึงถีบมันบ้างอะไร
เนี่ยว่า
มันไม่ไป
บอกกับไปแล้ว โอ๊ยยุ่ง บ่แม่นไปกินดิบบ่ บ่ไปกิน เหลือไปเก่าเลยเหลือ เมียกินไม่ได้เคยกินเอง
อืมมันตอนไง
หน้าจ้อยดึงไปดึงดึง ดึงเขากลางวง ตีมองนั้นมาติ้วตีมองนั้นมองนั้นนั่นมึงกูยืนซี่แต่แห้งหนักกว่ามัน
สั่ง
ซี่น้ำอีกวะ
อืมกิ้วน่า
ก็ไม่ติ้วอีกเหรอ
มีจักสี่ห้าไฟกับเขา
อืมเขาขึ้นเยอะเลย
เขาเขาเย็น
เพราะคำว่า ปฏิเสธเขาไว้แล้วก็มันก็บ่ได้บ่เห็นแล้วเขาหา
อืม เอาก็เหลือไปแล้ว เอาคนเดียวมันเดี๋ยวหน่อย
อืม
มากันบนวันละตัก
อยู่ได้เลย อืม
อืมแซ่บค่ะจังเลย เอา
กระตักใส่เลย
คือเก่า ในหันหน้าผูกเห็ดอ่ะ
วันนี้มันน้ำ
อันนี้อันนี้ก่อน
เห็ดแล้ว
อืมว่าตัวนี้แซ่บกว่า
เอา
เอาแล้ว
ตัวนี้นะมาจากเรือนแล้วตักตัวนี้ใส่
ยำ
คารุนเบิ่งดูทำพืช ปลูกใหม่
ซิเบิ่งแล้วมันหวาน ตัวนี้
แต่มึงวักว่า
อันนี้ของดั้งเดิม
เอ้ยจานเหรอ
บอก
อันอันใหม่เหรอ
นี่ขอตำแจ่วปรุงใหม่
กุ้งกุ้งมันต้องแก๊สเอามันเปลือก
มันจืด
มีประโยชน์พวกไอ้เปลือกมันกินเลย
ยำไม่ต้องตอน เปลือกอ่ะ
มื้อนี้เนี่ยจะกินข้าวไล่แล้ว
หิวขาวจะคือสว่าง
มีปลาทูดูเดี๋ยวนี้แห้งขึ้น มันขึ้นเอาขึ้นเอา
กินข้าวหมดตรงเวลามันกินได้
แม่นอยู่ เดี๋ยวยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินเนื้อกินด้วยนะ
ตำราคนจีนแล้วนะ
ไม่แบบ
เอา เอามากินข้าวตัวกินยังมันก็แซ่บ
มันหิวอ่ะ
อืม ยังบ่เปลืองเงินชื่อ
อืม
ป่ากันยากันครับ
อยากจะไม่ได้กินเลยเข้ามา
ไม่ต้องห่วง
มีโอนเรากินมาได้แล้ว อะไร เราจะกินเราจะกินซื้อส่วนนั้นมันนะ
ไม่ว่า อืม
ใช่
นี่ค่ะ
ไม่ได้อ้วน
พี่อ้วนอ่ะเป็นอย่าง
เอาตัวเขาเอาลงแล้วเนาะ
เนาะ
อืม
อิ่ม เอ้ามันคืออิ่มไว้นะวะ
สามสิบกินแล้วนะ
เขากินข้าวมาแล้ว อืมเดี๋ยวก็ครับ
กินข้าวร้าน
ตัวครับตัวมึงเหรอ
กูมือกูมือ
อืมกู มันไม่กินมันชอบนะบอก
เออชอบ
ร้อย
อ๋อลืมดิ
เออบอกกินเนาะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเบอร์สิ
มันก็ยังว่ามันอยากกินแล้วมันยังว่า
กินข้าวแล้วก็สิได้พากันย่างมัดผ้าต่อนะพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศมัดผ้าและกินข้าว
วันนี้งานเยอะก็เลยอยู่ช่วยบาเอื้อครับวันนี้
แลงร่วมกันไว้ส่ำนี้ก่อนละกันนะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
เดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้ว
บริกลับโรงีแรมจากเทือ
สบายครับ สบายดี
เขาก็อยู่ใน